โชว์ต่อไปอุปกรณ์การเรียนการสอน
อืม
เรามาใช้ร่างกายของเราแปลงร่างเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงเรียน นอนคว่ำหน้าเข้าหากัน แล้วยกขาขึ้นลง เป็นที่เย็บกระดาษ เอ็นข้างหลังทำเป็นรูปโค้งเป็นไม้บรรทัดครึ่งวงกลม คว่ำหน้าแล้วยกตัวขึ้นเป็นไม้ฉาก ทำท่ายืนด้วยหัวไหล่ชูขาขึ้น เป็น ตาชั่ง
เอออันนี้เจ๋งดีชอบ อ่า
ใช้ท่าต่อตัว ยกขาขึ้นข้างบน
เป็นอะไร
เป็นวงเวียน
เฮ้ยมันประหลาดประหลาดนะวงเวียนฮะ
ทำท่าหกสูงแล้วยกตัวขึ้น
เป็น
เป็นตาชั่ง
โอ้ โอ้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 
ถ้ายืนด้วยไหล่ ยกขาขึ้น เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์
เออ เออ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 
กระโดดข้าม
โอ้โอ้โอ้
จบแล้วครับ
ว้า
สุดยอดครับผ่านแล้วครับ โอ้โห
เออ
เยี่ยมมากๆเลย
อ่า
เยี่ยมมากๆยินดีด้วยนะ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอเดียนี้เนี่ยคิดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอครับ
อ่าตั้งแต่ตกรอบคราวที่แล้วนะครับก็เลยไปคิดมาใหม่ฮะครับทำอย่างเต็มที่เลยครับ
แสดงว่าเป็นคุณครูที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อเพราะเป็นคุณครูก็เลยได้ไอเดียจากสิ่งของใกล้ตัว
ใช่ครับ
งั้นนักเรียนจะต้องนั่งดูอยู่แน่ๆเลยครับ
<laughs> ก็คงงั้นละมั้งครับ
งั้นพูดกับนักเรียนหน่อยครับ
ครูทำได้แล้ว
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะ
คุณครูสู้ตาย
รบกวนด้วยนะครับ
มาคนนี้บอกรบกวนด้วยครับ
ปกติพูดกับนักเรียนอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
เออ
เออทำนองนั้นครับ
ฮะ โอ้นอบน้อมจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ได้ไปตั้งสิบเก้าคะแนนถือว่าไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ยมีลุ้นรางวัลอย่างแน่นอนนะครับยินดีด้วยนะคร
ใช่ครับ ยินดีด้วยนะคร
ับ
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
โชว์ต่อไปนะครับซานตาคลอสมนุษย์ล่องหนครับ
อ้าวไปแล้วครับซานตาคลอสไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ คะแนนมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผ่านครับ
โอ้โห
มาเลยมนุษย์ล่องหนสามคนสามคนเอ๊ะสี่คน ผ่านแล้วนะ ได้สิบเจ็ดคะแนนแน่
ครับดีใจมากครับ
ดีใจด้วยนะเป็นเพื่อนจากที่ไหนกันล่ะครับ
ฮะ
อ๋อเป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนประถมเลยครับ
ตั้งแต่เรียนประถม
ครับ
แล้วมีเพื่อนคนอื่นอีกไหมนอกจากกลุ่มนี้น่ะ
มีครับ
อ๋อมีเหรอเออ
ฮะ
เออแล้วพอเพื่อนๆรู้ว่าจะมาแข่งเพื่อนๆเชียร์ไหม
อ๋อเชียร์ครับ
อ๋อครับ
อืม
อ๋อเหรอครับ
ผู้กำกับยามาโมโต้ครับโชว์นี้เป็นยังไง
ครับเป็นโชว์ที่มาจากจินตนาการที่น่าทึ่งครับเป็นการนำมนุษย์ล่องหนมารวมกับซานตาคลอสได้อย่างลงตัวมากเลยครับแหมวิเศษครับแหมครับน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ
นั่นน่ะสิครับนะฮะ มา ทำได้เนียนมากๆด้วยนะครับเออยินดีด้วยนะคร
ยินดีด้วยนะครั
บ
ขอบัคุณมากครับ
บ ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ก็ผ่านไปเกินครึ่งแล้วนะครับ
อืม
นี่คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีครับ
อ๋อ ดีมากๆเลยครับไปชมโชว์ต่อไปกันเลยนะครับชื่อว่าน้ำพุรอบโลกครับ
ประตูชัยในฝรั่งเศส วิหารโบราณที่กรีซ หอเอนเมืองปิซ่าอิตาลี สะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโก เทพีสันติภาพที่นิวยอร์ก และภูเขาฟูจิที่ญี่ปุ่น สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ
คะแนนมาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับผ่านครับ ผ่านแล้ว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 มาเลยมาเลยมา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 
ดีใจกันใหญ่
ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยโอ้ มากันเพียบเลยนะเนี่ยกี่คนครับเนี่ย ผ่านแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ผ่านแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะ ถ้าทุกคนเป็นเพื่อนจากที่ไหนกันเหรอครับ
พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนในชมรมคาโซ่ค่ะ
ชมรมคาโซ่ด้วย
โอ้ชมรมคาโซ่มาดีมากเลย ทุ่มเทกันมากเลยนะครับทาหน้าดำๆแต่ว่ามีคนร้องไห้ด้วยนะครับ
ร้องไห้เพราะดีใจนะครับ
นะฮะคงจะดีใจคุณครูซ้อมกันหนักไหมครับ
ครับก็ซ้อมกันดึกทุกวันเลยฮะ
คุณครูน่ารักมากเลย
คุณครูก็ร้องไห้นะครับแต่ว่าหน้าดำก็เลยมองไม่ออกนะครับ
ครับ
ทุ่มเทกันมากเลยนะ
ค่ะ
แต่ก็คุ้มค่านะลูกนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ซ้อมหนักมากเลยใช่ไหมลูก
ค่ะทุกคนตั้งใจกันมากเลยค่ะ
ก็ได้ไปสิบเจ็ดคะแนนเนี่ย
ดีใจมาก
ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับหมายอดเยี่ยมกันทุกคนเลยยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
พักกันก่อนสักครู่แล้วกลับมาชมโชว์ซ่าๆกันต่อนะคะ
คาโซไทโชเกมซ่าท้ากึ๋น